สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นะครับศึกมวยดีวิถีไทยสัปดาห์นี้นะครับกลับมาแข่งขันกันที่สนามมวยอตกที่นนทบุรีเหมือนเดิมนะครับก็ ช่วงแรกนะครับมันจะถ่าย 2 ช่วงนะครับช่วงแรกก็รับชมได้ทางแอปพลายทีวีส่วนช่วง2นะครับ แฟนหน้าตู้ก็รับชมได้ทางช่อง 8 นะครับเริ่มแข่งขันเวลาบ่ายเที่ยงครึ่งเหมือนเดิมนะครับเริ่มถ่ายทอดสดเที่ยงครึ่งเหมือนเดิมครับทางช่อง 8 ครับใครเข้ามารับฟังรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ เป็นการเจอกันระหว่างเหนือพยัคฆ์สิทธิ์บุญสิทธิ์ปัญญาเจอกับลูกเขียดเพชรปตอนะครับพิกัด120 ปอนด์เหนือพยัคฆ์ชั่งได้ 119.9 ขาดจุด1มวยอุบลอายุ 15 สูง 168 เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะต่อยรุนแรงวงในปั้มตีดีนะครับฟอร์มถือว่าสดทีเดียวล่าสุดชนะคะแนนนำโชคบุรณามวยไทยที่อ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครที่ราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนเพชรทองเก้าพัชรายิมที่ลังสิตครับส่วนลูกเขียดนะครับมวยอุดรซ้อมเกียรติก้องไกลอายุ 25 สูง 167 เป็นมวยเก๋าเกมกระดูกดีฟอร์มสดครับถนัดซ้ายประเภทจังหวะฝีมือดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงเหลี่ยมตัวดีมีหมัดมีศอกเสริมในมีขวางหน้านะครับ ล่าสุดชนะคะแนนใจเพชรพัชรายิมที่อ้อมน้อยแล้วก็ชนะคะแนนก้าวเผด็จ NF ลูกสวนที่ลุมพินีครับสำหรับผู้ชนะคู่นี้คาดว่าจะเป็นลูกเขียดเพชรปตอครับจะเอาชนะ ทางด้านของเหนือพยัคฆ์สิทธิ์ปัญญาไปได้ด้วยกระดูกและประสบการณ์ที่เหนือกว่าครับ ต่อกันที่คู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดเพชรธีระอวุฒิพงศ์เจอกันกับสารคามซุปเปอร์โปสมุย ต่อยกันพิกัดที่135 ปอนด์เพชรธีระชั่งได้ 134.5 ขาดจุด5มวยจากตากซ้อมกองทัพภาคที่ 3 อายุ 22 สูง 177 เป็นมวยซ้ายสูงยาวใหญ่นะครับประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินสัตว์แข้งต่อยหมัดนำวงในปั้มตีดีขวางหน้าแทงยัดไส้แรงนะครับหมัดศอกอันตราย ล่าสุดแพ้คะแนนวันพเด็จ NF ลูกสวนนะครับที่ลุมพินีแล้วก็แพ้ฟาวยก 3 พรชนะทีเด็ด 99 ที่อ้อมน้อยครับส่วนคู่ชกครับสารคามซุปเปอร์โปสมุยชั่งได้ 134.9 ขาดจุด1ซ้อมที่โปมวยไทยสมุยจังหวัดสุราษฎร์นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเตะตั้งขวางคาดีหลักเหลี่ยมเชิงมวยจัดจ้านนะครับสมองมวยดีล่าสุดเลยชนะคะแนนพยัคฆ์หนุ่มดาวเด่นมวยไทยนะครับที่สุราษฎร์แล้วก็ชนะนกยก 3 อาซีวรชาที่สุราษฎร์ครับ คู่นี้กระดูก ประสบการณ์ใกล้เคียงกันนะครับรูปร่างคู่ขี้สูสีผู้ชนะคาดว่าจะเป็นสารคาม ซุปเปอร์โปสมุยนะครับการยืนระยะดีกว่านะครับน่าจะเป็นฝ่าย เอาชนะทางด้านของเพชรธีระอวุฒิพงศ์ไปได้ครับ คู่ที่ 3 ของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างจอมเดชไซรัสยิมเจอกันกับฉายตะวันบุรณามวยไทยพิกัดกันที่132ปอนด์จอมเดชชั่งได้ 131.5 ขาดจุด5วันนี้มาขาดทุกคู่เลยนะครับมวยจากสุราษฎร์ซ้อมที่ไซรัสยิมอายุ 28 สูง 168 เป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงเตะขวาต่อยขวาดีนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ฟอร์ม 5-6 ไฟหลังแพ้แค่ครั้งเดียวล่าสุด ชนะคะแนนเพชรเมืองโอ่งพัชรายิมที่อมน้อยแล้วก็ชนะคะแนนเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตแล้วก็แพ้คะแนนพรพิทักษ์สจวิชิต8ริ้วนะครับส่วนฉายตะวันบุรณามวยไทย 132.6 ลดจุด6นะครับก็เป็นมวยจังหวัดตากซ้อมบุรณามวยไทยอายุ 20 สูง 171 เป็นมวยบู๊ดุดันขยันออกอาวุธประเภทเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะนะครับความเป็นมวยไม่เท่าไหร่แต่ได้ลูกบู๊ลูกสู้ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงล่าสุดชนะน็อกยก4ศิลปะไทยสากุลรัตนะ ที่กองทัพอากาศและก็แพ้คะแนนเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่รังสิตครับ สำหรับคู่นี้นะครับผู้ชนะคาดว่าจะเป็นฉายตะวันบุรณามวยไทยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงสู้ดีมีฮึดตลอดรูปร่างดีกว่าหน่อยนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะจอมเดชไปได้ครับ และก็คู่เอกมวยดีวิถีไทยสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างบิลาดินสอพลสวัสดิ์เจอกับอัญชันเจพาวรุปภูเก็ตในพิกัด122 ปอนด์บิลาดินชั่งได้ 122.5 ลดจุด5ส่วนอัญชันชั่งได้ 124 ลด 2 ปอนด์ บิลาดินนะครับนักมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมแสงมรกตอายุ 25 สูง 115 เป็นมวยขวาเตี้ยล่ำลำหนักนะครับเปิดเกมเดินขวาคอปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงสู้ดีมีฮึดตลอดนะครับ เก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงล่าสุดชนะคะแนนยางดำจิตเมืองนนท์แล้วก็ชนะคะแนนเจริญยศบุญลนามวยไทยส่วนอัญชันเจพวรุภูเก็ตนักมวยกระบี่ซ้อมที่ฐานทัพเรือสงขลาอายุ 21 สูง 180 เป็นมวยซ้ายสูงยาวใหญ่นะครับเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าเสียบแหลมคีบค้ำแทงดี ล่าสุดเลยชนะคะแนนศิลปไทยสากุลรัตนะที่กองทัพอากาศชนะคะแนนเหนือเพชรพุทธประชาชื่นที่กองทัพอากาศแล้วก็แพ้คะแนนเพชรสุพรรณปอประจันศรี ที่ศึกวันทรงชัยสัญจรนะครับคู่นี้แดงได้เก๋าได้กระดูกได้กระดูกนะครับประสบการณ์สูงส่วนอัญชัน นะครับจะได้ในเรื่องของ รูปร่างนะครับสูงยาวใหญ่กว่าสำหรับผู้ชนะของคู่นี้ครับคาดว่าจะเป็นทางด้านของอัญชันเจพรูภูเก็ตนะครับชอบไปที่ความใหญ่ความยาวครับ น่าจะอาศัยจุดนี้เอาชนะรุ่นพี่อย่างบิลาดินแสงมรกตไปได้ครับ และก็ตัวชอบมากๆนะครับสัปดาห์นี้นะครับ ชอบไปที่ลูกเขียดเพชรปตอแล้วก็ชอบไปที่สารคามซุปเปอร์โปรสมุยขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ